เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ปลือตา นิดนิดพอสบายสบาย แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจของเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง ในเรื่องใดๆทั้งสิ้น ให้ใจกิ่งเกลี้ยงใจใสๆ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดเลย สำหรับชีวิตของเราเนี่ย คือนอกจากเป็นที่เกิดที่ดับ คือที่เกิดที่ตายของเราแล้วนะจ๊ะ ยังเป็นที่หลับแล้วก็ที่ตื่นของเราตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นก็อยู่ที่ตรงนี้ ถ้าจะไปเกิดก็ต้อง เดินออกไปข้างนอกตัว คือเดินใจของเรา จากฐานที่7ไปฐานที่6 5 4 3 2 1 ออกไปทางปากช่องจมูก แล้วก็ไปแสวงหาที่เกิด เกิดใหม่เป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้า จะไม่เกิด ในภพทั้งสามนี้ ต้องเดินเข้าไปสู่ภายใน คือนำใจนำมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ตำแหน่งฐานที่7ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งเดียวที่จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร แล้วก็ที่ จะเอาชนะมารได้ คือตำแหน่งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ใจของท่านก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ หยุดนิ่ง เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็นำมาถ่ายทอดสั่งสอน แก่พระสาวก ผู้มีบุญบารมี พระสาวกของท่าน ทั้งหลายเนี่ย ท่านเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ก็ทำตาม อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทำมาก่อน แล้วก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอริยบุคคล เป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่เป็นโคตรภูบุคคล เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามี เป็นพระอนาคามีจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้นี่สำคัญมากทีเดียว คือศูนย์กลางกายฐานที่7พยามารจึงกันนักกันหนาทีเดียว ไม่ให้มนุษย์ทั้งหลายรู้เรื่องราว เกี่ยวกับความสำคัญของฐานที่7ตรงนี้ ไม่ให้มนุษย์ทั้งหลายเอาใจมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ โดยการเอานิวรณ์ทั้งห้า กามฉันทะเอาใจไปผูกไว้กับกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เหล่านั้น ผูกไว้กับความพยาบาท ความโกรธความผูกพยาบาท ผูกไว้ความง่วง ความฟุ้งความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้น คือให้ใจเนี่ยไปอยู่ข้างนอกหลุดจากฐานที่7เพื่อที่เขาจะได้บังคับบัญชาได้ ให้เป็นบ่าวเป็นทาสของเขาได้ จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ แต่บารมีที่สั่งสมมายาวนาน เอาชนะนิวรณ์ทั้งห้า ซึ่งเป็นเครื่องกั้นจิต ไม่ให้บริสุทธิ์ ไม่สว่างไม่ให้หลุดพ้น ท่านเอาชนะได้ใจท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ นิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนก็จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เหมือนหล่นจากที่สูง พอเรานิ่งถูกส่วนอย่างนี้นะจ๊ะ จะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ไปสู่ที่โล่งกว้าง หล่นลงไป แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่กำลังบารมี ของแต่ละท่านจะไม่เท่ากัน ลอยขึ้นมา พร้อมกับความสุข ที่ไม่เคยเจอมาก่อน กับความบริสุทธิ์ของใจที่เกลี้ยงเกลา จากนิวรณ์ทั้งหลาย ความสุขความบริสุทธิ์เบื้องต้นก็บังเกิดขึ้น ธรรมนี้เป็นธรรมดวงแรก เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้าบ้าง คือใส เหมือนกระจกบ้าง หรือใส เหมือนกับเพชรใสๆที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย จะมีความใส บริสุทธิ์ แล้วก็มีความสว่าง อยู่ในตัวนั่นแหละในดวงนั้น แต่เป็นความสว่างที่เย็นตาเย็นใจ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ คือเป็นความใสความสว่างที่ เราไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกใบนี้เนี่ย ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ ใจจะนิ่งนุ่มเบาสบาย มีความสุขมาก สุขกับเฉยก็จะมาด้วยกัน คือสุขกับอุเบกขาเนี่ย มันจะมาพร้อมๆกันเลย แล้วก็มากับการเห็น ทั้งเห็นชัดใส สว่าง สุขเฉย องค์ประกอบเหล่านี้ก็มาเกิดขึ้น ทำให้ใจนิ่งต่อไปอีก ไม่อยากจะไปที่ไหนเลย ใจจะนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างนั้น นิ่งนุ่มเบาสบาย กระทั่งนิ่งแน่น ไม่เคยยื่น ไม่ถอนถอยเลย จุด ในกลางดวงใสๆก็บังเกิดขึ้น ดวงขยายออกไป ก็จะเห็นธรรมในธรรม เห็นกายในกาย เห็นจิตในจิต เห็นเวทนาในเวทนา คือเห็นกายต่างๆซ้อนกันอยู่ เห็นดวงธรรมต่างๆซ้อนกันอยู่ เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ ซ้อนๆกัน เมื่อเห็นธรรมดวงแรกไม่ช้าก็จะ เห็นพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ภายใน ของตัวเอง คือพระธรรมกาย ที่มีลักษณะ สวยงามมาก เป็นกายแก้ว กายรัตนะ ที่ใส บริสุทธิ์ ในลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูมในอริยบทสมาธิ บนแผ่นฌานสมาบัติ สงบนิ่ง อยู่ภายใน เห็นธรรมแล้วก็เดี๋ยวเห็น พระตถาคตเจ้าที่อยู่ภายใน เพราะพระตถาคตเจ้าคือ พระธรรมกายในตัว เมื่อก็ถึงธรรมกายอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ศึกษาเรียนรู้วิชา คือวิชาก็จะเกิดขึ้นมา วิชาสามเช่นบุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลังได้ จตุปปาตญาณเห็นการเกิดดับการเวียนว่ายตายเกิด ของสรรพสัตว์ทั้งหลายภพภูมิต่างๆ จนกระทั่ง วิชาที่สามอาสวัคยญาณ เห็นหนทางที่จะดับทุกข์ได้ ไปดับต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต คือเห็นกิเลสเห็นอาสวะ ความโลภความโกรธความหลง สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงอะไรต่างๆเหล่านั้น คือสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ที่พญามารเขาบังคับ ให้สัตว์โลกทั้งหลายโดยเฉพาะตัวเราเองเนี่ยตรึงติดอยู่ในภพสาม ซึ่งเป็นประดุจคุก ที่ขังสัตว์โลกเอาไว้ ก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ชัด และวิธีการแก้ไข โดยการหยุดนิ่งอย่างเดียว พอหยุดนิ่งจิตก็บริสุทธิ์ บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ธรรมธาตุบริสุทธิ์ก็ซ้อนแน่น คลั่น เก็บละลอยสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ จนหลุดออกจากที่เขาบังคับบัญชา พ้นออกไปได้ จากภพทั้งสาม จิตก็เป็นอิสรภาพ สว่างไสว เกิดเป็นกายตามอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วาใส บริสุทธิ์ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ที่มาเกิดแต่ละครั้งก็เพื่อการนี้ ส่วนเรื่องราวเบ็ดเตล็ดต่างๆก็เป็นเรื่องของเขา พยายามมารเขาตรึงไปติดกะโหลกกะลาต่างๆให้หมดเวลาของชีวิต แล้วก็เอาธาตุ ปิดธาตุบัง ทำให้ไม่รู้ ว่าตัวเองยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะหลุดรอดพ้นได้ ที่เรียกว่าอวิชชา ก็คือไม่ใช่วิชา ความไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นมาหุ้มไว้ หุ้มเคลือบเอิบอาบซึมซาบปนเป็น สวมซ้อนลอยไส้บังคับ ทุกกายเลย หุ้มปิดหมดเลย เราจึงไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่เขาให้ไปรู้อีกเรื่อง ซึ่งตรงข้ามกัน เรื่องที่จะทำให้เวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในภพทั้งสาม เรื่องที่ จะเป็นบาปเป็นได้เขา คือเขาก็จะสอดกิเลสเข้ามาบังคับ เราได้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ โดยความไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แล้วก็เซตโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ เป็นวิบากกรรม ปรับคดีกันอย่างนี้แหละ ปรับคดีให้เราเวียนว่ายและเกิด แล้วก็เอาภพภูมิของอบายมารองรับ เอารูปกายมารองรับอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เราก็ต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นยาวนาน ทุกข์กว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์มากมายนัก จนเมื่อเรามาเป็นมนุษย์ก็นึกไม่ออกว่าจะมีทุกข์ขนาดนั้น แล้วก็มาเกิดแบบผู้ไม่รู้อีกอย่างนี้แหละ ก็วนไปวนมาอย่างนี้ เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคนรวมใจหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่าให้ใจไปติดอะไรเลย ไม่ติดเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของธุรกิจการงานอะไรต่างๆเหล่านั้น กะโหลกกะลาเหล่านั้นเราทิ้งให้หมดเลย ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสใส ทิ้งให้หมดนะลูกนะ ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสใส ใจบริสุทธิ์ทีเดียว ให้หยุดนิ่งจนกลางกาย เราจะกำหนดบริกรรมมณีมิตร เป็นดวงใสๆ เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ